มือหนึ่งก่อน อืม ถ้วยน้อยเราไม่มีแล้วนี่หว่า กินเลยเอาเลย
เอาน้อยแค่ไหน เอาใส่อะไรต่อ
เอาน้อยๆใส่น้ำพริก ไม่เป็นไร ใส่นี้ก็ได้
ปวดท้อง
กินเลยกินเลยอะไรยัง
ได้ แล้ว
thank you สวัสดี
แล้ว มา กินข้าวน้ำกันค่ะทุกคน
เห็นครบไหมไม่เห็นไม่เป็นไร
ไม่ครบ ไม่เป็นไร
ดูอะไรไปดูไปสุดแล้ว โอ้
สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ กินข้าวน้ำกัน ต้มยำขาหมูนี่ ต้มจืดมะระ ต้มจืดมะระแล้วก็ แจ่วน้ำพริก
ไม่เห็นโอเค เอ๊ะอยู่ดีๆก็ปวดหัว จากปวดต้นคอไปปวด
วันนี้ กินเบาๆกันนะคะ
อืม
เจียวกรุบกรับ น้ำพริกแมงดา
อืม น้ำพริกไทยทั่ว อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อย
ใครยังไม่ทานข้าวมาทานด้วยกันเลยค่ะ มันนี่ปวดท้องกินเบาๆนะพี่น้อง ข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นรวมกันเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวไปไล่สดกัน ข้าวมาเจ้าเบิ่งหมอลำอยู่ดอกแต่ว่า แคบพื้นที่คับแคบแห้ง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะวันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ ต้มจืดมะระยัดไส้
กระเจี๊ยบเขียวดีต่อสุขภาพ
อืม อืม มะระยัดไส้ ทานข้าวด้วยกันค่ะ
วันหลังจะไล่นั่งกินเหล้าทุกคนใหญ่ในสักหน่อยก่อน นั่งเนาะ
กับแก้มมาล่าเห็นเอาเห็นเอา
นั่งคุยไปเนาะ
อืม
ไม่กี่คนแน่นะ
เอาก็เห็นเพื่อนทำ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเพื่อนทำ อืม สวัสดีค่ะฮ่า My dinner
อืม
My dinner Thai food นะคะวันนี้ It's yummy นะคะ แต่อาหารรสจัดนะอาหารแบบ เออมีต้มจืดอยู่รสเบาๆ สวัสดีค่ะคุณโจเซ่ไฮ อร่อยมาก ต้มจืดมะระใส่แครอท เห็ดหอม อันนี้จิ้มน้ำพริก น้ำพริกแมงดา
ที่มันดับเบิลอร่อย
อืมของร้านไหน
ร้านอยู่ตรงกลางๆที่แบบขายถุงละสิบบาทอ่ะเขากับ อะไรนะผักที่ประเทศจีนเหยียบๆอ่ะ ผักส้ม
ผักดอง
ผักอะไรนะผักดองเหรอไม่ใช่ ผักส้ม
ผักดองผักสมสมผัก
อืมส้มผัก วันนี้ไปซื้อน้ำพริก แล้วก็เห็นส้มผักมันมีน้อยก็เลยถามคุณยาย คุณยายวันนี้ทำไมทำส้มผักน้อยจัง คุณยายบอกว่าตีนเปื่อยไปสั่นก็เลยทำมาน้อยไปสั่น
อันนี้มุกไหม อันนี้คือมุกนะทุกคนนะคะ
ยายบอกเท้าเปื่อยไหม
ช่วงนี้เท้าเปื่อยทำส้มผักไม่ได้หรอ
วันนี้ อืม ยายทำส้มผักไม่ได้เท้าเปื่อย
รสชาติมันจะขมๆหน่อยนะคะทุกคนมีใครชอบกินเหมือนเป้ไหม มะระยัดไส้นะคะ นี่
เอามาพี่อันนั้น
มะระยัดไส้ อร่อย จะติดขมๆนิดๆถ้าทำแบบจืดมากๆเลยก็ไม่เท่าไหร่นะไม่ชอบ ชอบขมๆ ขมนิดนึง What you have for dinner
อืม
ถ้ากันได้ยังกิน มันกินน้ำกัน
โอ้
เป็นอย่างพอ
อืม แสบท้องนี่ไม่เอา
น้ำพริกผักต้ม สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ทานข้าวไรซ์เบอร์รี่อืม ปวดท้องกินอะไรหนักๆไม่ได้เลยนะคะวันนี้ Hi Hello I'm from Thailand นะคะ Where you from? Paris. Wow, I love Paris. <laughs> Nice to meet you. Love you นะคะ Love you.
ย่าหมดโอ้ไม่ใช่ย่าหมดนึกว่าจะกินไม่หมด ยกไม่ได้แล้วน้ำต้มใส่ด้วย ยกโขกยกโขก
เอาก็เพิ่นยกมา
อืม
เห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นเพิ่นทักทายมาน่ะเห็นบ่
แล้วก็อย่างน้อยยกยกน้อยก็
วันนี้ฮาร์ดน้อยไป Thank you นะคะ Thank you very much. Thai food very yummy นะคะ เนี่ย อืม <laughs>
หวานเจี๊ยบเลยเรา
<laughs>
นี่เป็นอย่างวะ
เป็นส่งสติกเกอร์อะเนี่ยมั้งอะ
I I want friend drinking in Thailand.
ไอน็อต อ๋อเธอต้องการเพื่อนกิน ยังไม่หายปวดท้องเลยนะ ก็คือข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินพร้อมกันเลย เอ้ยไม่ใช่ข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นกินพร้อมกันเลยนะคะข้าวเช้ากินไปตั้งแต่ เก้าโมงเช้าได้จนตอนเนี้ยเพิ่งได้กินข้าวอีกรอบหนึ่งก็เลยทำให้ปวดท้อง Love you นะปารีส Love you everyone Thank you so much โอ้ ปวดท้องทุกคน
ฝรั่งมีไหม
หืม
I need a drinking buddy.
กินข้าวไม่ตรงเวลาทำให้ปวดท้อง เขาอยากได้เพื่อนดื่มตอนนี้
I need a drinking buddy.
He need drinking buddy.
<laughs> เป็นเหมือนเขาวันนั้นอ่ะที่เขากินข้าวแล้วก็ปวดปวดท้องอ่ะปวดมาก ไข่มันแช่เย็นมันต้องต้มสองครั้ง อือ
โอ้กับข้าวเยอะมากๆนะคะทุกคนตอนนี้แต่กินไม่ได้ กับข้าวเยอะมาก มีน้ำพริกแล้วก็มีไข่ต้มอีกนะ ต้มไข่ก็ยังขึ้นมาอีก แต่ว่าตอนนี้ปวดท้องกินไม่ได้เนี่ย ต้มไข่เป็ด ดักเอก ดักเอก เอกดัก ดักก่อนเอกหรือเอกก่อนดัก
อืม เอกเอกเอก
โอ้ มันแน่นมากเลยพอมันแบบ
แน่นมันแน่นมันนะเขาเป็นอย่างนี้เลยที่เขากินแล้วแบบโคตรแน่นอ่ะที่เขา ทรมานมากเลยวันนั้นอ่ะ
เนี่ยแหละ ถ้ากินข้าวไม่เป็นเวลาจะมีอาการแบบ Nice to meet you นะคะ everybody everyone I'm okay นะ ยังโอเคอยู่ได้อยู่
ปวดท้องอะไรนะปวดท้อง
Stomach ache
สตาร์มาเอก
คุณของขวัญสวัสดีค่ะ I'm stomach ache สวัสดีค่ะ ยังไม่นอนกันใช่ไหม เข้ามาทานข้าวกับเอ่อเป้ใช่ไหมคะ มาทานข้าวด้วยกัน ก็เยอะอยู่หรอกแต่ว่าเพิ่งกินได้แค่นี้ ปวดท้องขึ้นกระทันหัน ก็เลยหยุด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 ก่อนมัน คือข้าวเที่ยงไม่ได้ทานข้าวเที่ยงนะคะ Love อ่าพี่ชาติชายสวัสดีค่ะ Love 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 ค่ะ love ทุกคนนะคะ สวัสดีทุกช่องด้วยนะคะ พี่ชาติชาย สวัสดีพี่ๆทุกช่องอยู่ในห้องนี้นะคะ มี F มีแฟนๆจากต่างประเทศด้วยนะคะ มีแฟนๆมีแฟนๆจากต่างประเทศทักทายเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ พี่ชาติชาย สวัสดีค่ะ คุณดีดีโมบายสวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เจ้าของบ้านบวกหนึ่งวสันมากินข้าวน้ำกัน ตอนนั้นผมเห็น ที่ทำข้าวจี่กินว้าว เริ่มเห็นตั้งแต่ไลฟ์สดตอนนั้นใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนั้นทำข้าวจี่กินตอนเช้าคนเข้าดูเยอะมาก สรุปวันนั้น เก้าหมื่นเก้าพัน กว่าคนค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ วันนี้กินข้าว กินข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่ปวดท้องกระทันหันขึ้นมาตอนนี้ค่ะ พี่ๆทานข้าวกันหรือยัง ทุกคนทานข้าวหรือยังคะ วันนี้จะมีต้มจืดมะระนะคะ ตอนนี้อยู่อุดรธานีนะคะ บ่ได้อยู่หนองบัวลำภู เอฟ ซี ต่างประเทศก็หลายหลายที่เห็นเว้าภาษาไทยนี่คือให้เพิ่นแปลได้นำเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็มีต้มจืดมะระ Thai food นะคะ แล้วก็มีต้มยำขาหมู อืม แล้วเราก็มีไข่ตัวด้วยนะทุกคน นี่ใครอยากกินเมนูไข่ตัวมาเลย กินด้วยกันค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ <laughs> เจ็บท้องขึ้นกระทันหันโลกน่าจะเป็นกระเพาะกำเริบอีก
ฝรั่งรู้จักต้มยำต้มยำมันจะ
ต้มยำ pork pork หรือ pig ถ้าเป็นชิ้นแล้ว pork pork ต้มยำ
ครับ
อืม โอ้ย เจ็บท้องแห้ง กินต่อก็บ่ได้หิวก็หิวข้าวแต่กินบ่ได้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ Thank you for like นะคะทุกคน Thank you for like Come on my ทานข้าวกันหรือยังมาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ยังจำกันได้นะคะ <laughs> พูดเสียงดังก็ไม่ได้เสียงหมอลำก็มี หมอลำอยู่ใกล้ๆเรานะวันนี้ หมอลำคณะอะไรนะพ่อแปดแสนนะนะ
อะไรไม่รู้ คณะดังพอสมควรอยู่
โอ้ย ปวด พ่อก็กินไม่ได้แล้วเนี่ยพ่อกินต่อ กินไม่ได้แล้วเจ็บ
แต่เอาลูกเอายามากระดกกินน้ำแล้วก็กินยาเลยมันจะได้แบบ เอายาธาตุน้ำขาวนะ
ดิ้นไม่ได้แล้วตอนนี้ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ
เป็นเหมือนกับวันนั้นที่เขากินแล้วก็ทรโคตรทรมาน
เออก่อนก่อนกินก็เจ็บ เจ็บแล้วเหมือนดีขึ้นพอ กินแล้วยิ่งเจ็บ ถ้าวันไหนกลับหนองบัวลำพูก็จะไลฟ์สดให้ดู สถานที่ต่างๆให้ นะคะ ให้ดูธรรมชาติเยอะๆ ถ้าอยู่บ้านนะคะ ที่นี่ตอนนี้มาอยู่อุดร อยู่อุดรจนถึงวันที่สิบหก Hi คุณลาเยน Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ อ๋อ I'm fine I'm okay um I'm stomach ache นิดนึง
นิดเลย
little stomach ache เบาๆตอนนี้
เปิดดีขึ้น
เหมือนมันเจ็บแรงขึ้น
แสดงก็พอ บอกเพิ่นว่าเจ็บท้องปวดท้องไม่ไหวแล้ว
โอ้ยปวดท้องจริงทุกคน จำไว้ว่ากินข้าวต้องตรงเวลา
หรือว่าต้องหัดให้กระเพาะเป็นเหล็ก
โอ้ย I'm so sorry นะคะ I'm so sorry um I stomach ache very very much ตอนนี้มากๆเลยนะคะ ขอโทษนะคะที่ต้องลงไลฟ์กลาง ด่วนๆนะทุกคนตอนนี้ปวดท้องรู้สึกว่าปวดท้องแบบ มันไม่เบาลงเลยนะคะ ขอลงไลฟ์ก่อนแป๊บนะคะ Are you speak English? Uh, little. I'm stomach ache ตอนนี้ I'm stomach ache and I speak Thai. I'm from Thailand นะคะ โอ้ปวดท้อง Bye bye. See you again next time นะคะทุกคน Thank you uh, for watching uh วิดีโอนะคะ Bye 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 เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ด่วนๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สั่นมือสั่น.